หนีจเจอแล้ทูความแซงที่น,นอ่อยไม่จินขึ้นน่ะทูความแซงไม่ไม่จอมผูสู้ให้ตัวนั้นนะก็ไม่ให้กุ้งหน่อยไม่จินให้ตัวเถิงเถิงสุดก็ก็ไม่ให้ต้วหมอให้วยตัทางร่วมตัวซี่คี้เกี้วไม่ให้ก็พอพออย่างนี้ hai mẹ là như thế Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì không bỏ những ไปทางนี้ก็มีผู้ทางนั้นก็มีผู้นี้ก็มันค่องทางที่น้องไปกินกบเลยอาไอขึ้นมาอย่างวันได้หอ้นที่ป่าไม้จะนอนแต่ว่าหยุดพักพนเสาอยู่ตรงนี้พนเดี๋ยวก็ไปอีกปัญญาการอมหอยทางนี้เป็นผู้เส้นทางไปทางนี้แะ้เขาจะเดินไปมันผูกผ้าสางโมกตัดเดินดวยนึง ทางนี้จะเป็นห้อยสะพะิินไปทางนัง้นเราจะเป็นห้อยสอยลงทางเธอมเป็นห้อยสอยใหญ่ดอกไม้กระแด้เข้ามาตอนนี้ก็เดินทางต่อไปอีกครั้ง ขอสอบพักเหยเหมือนทางนั้นกะทีเป็นคููเป็นพาอแต่ว่ามียอกอย้ายอยู่ยนทางไม่เกิน จับคณะแต่ว่าก็ยังเป็นแบบนี้อยู่ยาแคมทางยาที่อยู่แค้มทางก็จะมีแตดยอกย้ายามนี้ก็เป็นยามเก็บเกี่ยวมาแล้วยังอีกบางครอบครัวยังบ่านยแล้วเจอบางครอบครัวก็จะก็มาอยู่ถ้าตัดฟืนไว้ใส่เนาะตอนปีไม่ เสียดายที่อยู่แคมทางในมีหญ้าไร้เกลือเพื่อให้บรรยากาศผูกเข้าอยู่ดักส่างครัง้งเพราะว่าให้เข้าเอาฟอสฟอรดินและฟอสฟลงตามหนึ่งหญ้าออกตามแคมทาง กปตาจะเ,เข้าอยู่แคมทางใบอตองใบกล้วยซุ้มคุกซุ้มบงมีแต่เขื่อนย่าขาตามทางปูเข้าก็มีอยู่แต่ใบยูไกลพูนมานองมิจิ้งกะไทยโบเห็นไล่เห็นแต่นนิดหนิดน้อยๆเพราะวัน,นายนาญอ,อ,อ,อยู่แคมทางไล่เกิน บรรยากาศเย็นๆอยู่ข้างไกลๆตอนมันเช่นคือวานาทนากองยังเป็นแต่จุฬาแต่ว่าทางโรงนี่หน่านาะวในความในใา่าใจซื้อที่นาตัวใหญ่ในนอริกนกใสใเซื้อที้นาไปเพราะว่าบุหว,วคืคนน,นี้นอนสิเป็นจังไดคิดบรรยากาศโลกจลาวาซนาวแห่งยู่บานนอนอยู่บานจะอย่างน่าแหละมีกัไม่สวนปาไม่สักกับลาไซ้น เดินทางมากัะใดใดนั่นแล้ว ดอกห้างมากเมนดอกยาห้างมาโอู้อยู่ห้างมีควันใหญ่ๆก็จู่แจ้งกับผู้มีควันจนส่วนส่วนแรจะเป็นส่วนสรีสที่มี มีอีนหรีสงส่องซามล่างมีบรนี้จะอยู่เป็นเรียนสองซําล่าง จึงรูนี้เลยลงไปบนส่วนไม้สักอี่กับมีของแม่ไอ้ฟาร่มตอนหนังพูดไว้ก็คือว่าส่วนตัวนี้ก็ได้ก็ดูดนแล้วไม้สักเป็นไงหมดนพูดนี้เป็นอนไล่เป็นงาแปลว่ามันเป็นงาที่ยังบอเหนมีกระมชิทุ่งละ11โลก มีเป็นพันช่วงกว่ดกะถ้ำราคาเข้าเข้าวะาต้งละสิบเจ็ดโลโลนึงกับประมาณปลายพันใต้เป็นเป่าสีดำนี่แล,ล้วสีให pues ้รถมาตาเราลงไปเ็้าจ่อเรือวนหุ้มมีเพราะว่าจะเห็ให้คิ้งมันบ่เหี่ยวมันอีบบสีให้มันเย็นอยู่ซูยู ครอบว่า,วาอคอยมีเดทสองลงทึกส่วนในสักนี้กับพูกตอนนั้นกับพุกที่ที่อยู่ละแต่ว่าตายเมืเดินทางต่อไปอีกเส้นทางเขา,าเห่าไก่ไล่หอดตอน,น,นอเห่าไก่ไล่ก็คงส่วยและแวบบนี้ก็คงได้พักพอน u t u b e แคมทางกินเขาช่วยก่อนจึงเดินทางไปห้น้องพัตนงยี้แต่ว่าตอนนี้ก็ บวมีบอนพักเศร้ากินข้าวซวยที่เป็นเถื่อกะจีสะสิขี่รถไปตามทางนี้เห็นตุ๊ตัวดาที่อยู่มอเข็มทางสะดวกแต่ก็สิได้พักกินข้าวซวยและจึงไปอีกตูกที่ผ่านอยู่ให้อยู่นี่กับแม่ตูเครื่องนอนในหนูนอนในหนูวายยู่แล้วตัวน,นี้นองไปกินกับบวมหัวโจกแม่ผ้า วันละก็โมกันยังมีได้อยู่่วนตูแ้แคมทางเดินทางมาอยู่แคมทางก็มีแต่ปุยยนะอยู่ไกลจากนั้นไปก็มีแต่ผูแต่ผ้าแต่โมทอกย้ายอยู่แคมทางนี่ก็ คืองามแต,แต่ว่ามีสลับปรับปรุงกันปนกันย่าหนี้ย่านัานน้นนี่ก็มาพักโ่อนอยู่นี่น้องกินงกับไอ้ เลยๆก็มาพักพรอยู่รูปตัวนี้นี่นางนี้ลิ้นอยู่นี้เดียวกันเดย๋ยวค่ซยสอไปก็มีจะปูจะผ้าก็คงจะได้ลากันไปแล้วกับบรรยากาศภาพผูผ้าปลาดุงไฮนาส่วนบ๊ายบาย